สวัสดีค่ะ ดิฉันกิจจากิตติคุณ ขอบคุณคุณปราตีคงเพชรธนเดชผู้เปิดโอกาสธุรกิจบ้านสุขภาพปรางพัทธ์ วันนี้จะมาคุยนะคะ ข้อดีของ ข้าวกล้องงอก KRRICEPLUS สามสีข้าวสายพันธุ์ชนิดผงชงดื่ม ไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อยนะคะ สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย ได้เลย เพื่อฟื้นฟูสุขภาพปรับสมดุลในร่างกาย ช่วยสร้างเม็ดเลือด และฮอร์โมน ทั้งยังช่วยล้างสารพิษ ในร่างกาย ขจัดอนุมูลอิสระออกจากร่างกายระดับเซลล์ เหมาะอย่างยิ่งผู้ที่มีปัญหาสุขภาพเช่น เบาหวานหัวใจความดันโลหิตสูงและผู้ที่มี ปัญหาเกี่ยวกับคอเลสเตอรอล และผู้ที่มีปัญหาสุขภาพต่างๆ ข้าวกล้องงอก KRRICEPLUS สามสีข้าวสายพันธุ์นะคะ ของเรา ได้ผ่านกระบวนการเพาะงอก จนขึ้นต้นอ่อนแล้วนำมานึ่งแล้วก็ผ่านการบด ดังนั้นสามารถที่ว่าจะ ชงดื่มได้เลยนะคะไม่ต้องหุง ข้าวกล้องงอก เมื่อเพาะงอกแล้วนะคะ ก็จะมีประโยชน์มากกว่าข้าวกล้อง ธรรมดาถึงสิบห้าเท่านะคะ มีสารอาหาร เพิ่มขึ้นมานะก็คือสารกาบ้านะคะ ช่วยบำรุงสมองนะคะช่วยให้เรานั้นนอนหลับง่ายและก็หลับลึก มีวิตามิน บี นะคะช่วยในเรื่องเหน็บชา แล้วก็ ธาตุเหล็ก ช่วยในเรื่อง สร้างเลือด แล้วก็มีคอลลาเจนนะคะช่วยในเรื่องกระดูกและฟัน ฉะนั้นผู้ที่ต้องการนะคะ ควบคุม น้ำตาลก็เหมาะอย่างยิ่ง และมี กากใยนะคะ ดีที่สุดก็คือผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่ายนะคะ ดิฉันคนหนึ่งนะคะที่ใช้ข้าวกล้องงอก KRRICEPLUS แล้วประทับใจในเรื่อง ระบบขับถ่ายและ กระดูกและฟันนะคะ หากท่านที่ ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกนะคะขอก็ขอเรียนเชิญนะคะที่บ้านสุขภาพปรางพัทธ์ค่ะสวัสดีค่ะ